หลังการโยนโฉม Ford Ranger Raptor Gen ใหม่ไปเพียง หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นครับ ณ วันที่เราอัดคลิปนะครับ ไม่ทันไร Ford Motor Company ก็ได้โยนโฉม Next Gen Everest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลของรถคันนี้เยอะมากๆ Carsideteam เลยสรุป สี่ เรื่องใหม่ใน Next Gen Everest มีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวหนาวสรุปและเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งครับขุมพลังใหม่เครื่องใหญ่ก็มาเบนซินก็มีนะ เราขอพูดเรื่องนี้กันก่อนเลยนะครับ เพราะเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้ว่า Everest ใหม่เนี่ยมีเครื่องยนต์กี่บล็อก และมีขุมพลังกี่แรงม้าโอ้ซึ่งแน่นอนครับ หลายคนก็คาดหวังพอสมควรหลังจากเปิดตัว Ranger ใหม่เมื่อปลายปีนั่นเอง แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่า Ford Motor Company เองยังไม่ได้ระบุในเรื่องของตัวเลขแรงม้าและแรงบิดนะครับ ดังนั้นใกล้ๆขายจริงเขาจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เราสรุปได้ก็คือจะมี สอง ประเภท นั่นก็คือเบนซินและดีเซลนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดแตกลายเข้ามาอีกแล้วแล้วก็จะมีเครื่องยนต์ให้เลือกถึง สาม บล็อกด้วยกัน สาม บล็อกในที่นี้เราขอพูดถึงดีเซลกันก่อนครับ เริ่มจากเครื่องยนต์ดีเซลที่คุณคุ้นเคยอย่างดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งมีทั้งเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่ โดยทั้ง สอง บล็อกนี้ได้มีการปรับปรุงใหม่ให้ทนทานมากยิ่งขึ้น อันนี้น่าจะรู้ปัญหาแล้วแหละว่ามี defect อะไรบ้าง และแน่นอนครับว่าเมื่อทนทานมากขึ้น ยังจูนให้แรงยิ่งขึ้น และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นอีกด้วย อีกหนึ่งไฮไลท์ครับในบล็อกดีเซลนั่นก็คือเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร V หก ซึ่งเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันกับ Ranger ใหม่นั่นเอง โดยทาง Ford เพิ่มรุ่นนี้ขึ้นมาเพราะลูกค้าอยากได้เครื่องที่บล็อกใหญ่แรงและสามารถลากของหนักๆได้สบาย จึงเพิ่มมาเป็นทางเลือกด้วยพละกำลังที่มากขึ้น และแรงบิดมหาศาล สามารถให้อัตราเร่งที่ดี และไปทางออฟโรดได้ง่ายอีกด้วย อีกทั้งอัตราการกินน้ำมันนั้นทาง Ford ได้เคลมว่าประหยัดกว่า สามจุดสอง ลิตร ห้า สูบตระกูล Puma อีกด้วยครับ จริงๆแล้วก็บอกกันตรงๆว่า สาม ลิตร V หก เนี่ยเราก็อยากรู้ในเรื่องของแรงม้าและแรงบิดนะครับ แต่ Ford ยังไม่ประกาศจ้า และเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าบ้านเราจะได้ใช้ สาม ลิตร V หก ไหมเพราะ Ranger ไม่มานะครับ แต่ที่แน่ๆ เครื่องยนต์ทั้ง สองจุดศูนย์ ลิตร และ สามจุดศูนย์ ลิตร V หก นั้นรองรับการลากจูงได้ สามจุดห้า ตัน ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควร อีกหนึ่งไฮไลท์ครับ อันนี้ไฮไลท์ใหญ่เบ้งๆเลยนั่นก็คือการมาของเครื่องเบนซินใน Everest นั่นเอง โดยเครื่องยนต์เบนซินที่มาประจำการนั่นก็คือ สองจุดสาม ลิตร Eco Boost ครับ ทำไมมันคุ้นๆจัง มันแบบเดียวกับ Mustang ครับ แต่จะว่าใช่ก็ไม่ถูกหมดครับ เพราะจริงๆแล้วบล็อกนี้ติดตั้งอยู่ใน Ford Bronco นั่นเอง ส่วนแรงม้าและแรงบิดนั้นใกล้ขายจริงเดี๋ยว Ford บอกอีกทีนะครับ แต่แน่นอนว่า สองจุดสาม Eco Boost เบนซินนั้นมาแน่นอนครับ แต่มาปีหน้าครับ ส่วนเกียร์อัตโนมัตินะครับมีให้เลือก สอง แบบนั่นก็คือเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และแบบ Select Shift สิบ จังหวะนะครับ ในรุ่นสูงสุดจะมี e-shifter หรือเกียร์ไฟฟ้าที่ยกมาจาก Ranger ใหม่นั่นเอง ภาพรวมของขุมพลังและระบบส่งกำลังใน Everest ใหม่ต้องบอกแบบนี้ครับว่า Ford ได้ฟังเสียงบ่นของลูกค้านะครับมากขึ้น จึงทำให้ Ford ตัดสินใจเพิ่มทางเลือกมากขึ้น จากเดิมที่มีดีเซล สอง แบบ ตอนนี้ดีเซลมา สาม เบนซินมา หนึ่ง ก็รวมเป็น สี่ แล้ว อันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าทั้งไลฟ์สไตล์และการใช้งาน ซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยครับว่าคุณเหมาะกับเครื่องยนต์แบบไหน แต่ในไทยจะขายกี่บล็อกนั้นว่ากันอีกทีนึงนะ เรื่องที่ สอง ครับ ขับ สี่ ปรับใหม่ ลุยได้ทุกทาง Ford Everest ใหม่ได้รับการพัฒนาทั้งระบบขับเคลื่อน และชุดช่วงล่าง ซึ่งถ้าเราจะสรุปในเรื่องของชุดช่วงล่างนะครับ ต้องบอกว่าทั้งในเรื่องของ Coil Spring Shock Up และรวมไปถึงวัดลิงก์ยังคงใช้แบบเดิม แต่มีการ set up ใหม่ให้มีความมั่นใจมากขึ้น นุ่มสบายมากขึ้น และที่สำคัญครับในการขับออฟโรดทำได้อย่างง่ายมากขึ้น จะสังเกตได้ว่าตัวรถนั้นมีการเพิ่ม ground clearance ให้สูงขึ้นด้วย แต่แน่นอนว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ติดตั้งใน Everest ใหม่ต้องบอกก่อนว่าที่จำหน่ายหลังจากนี้จะมีชุดขับเคลื่อนสี่ล้อ สอง แบบด้วยกันนะครับ แบบที่ หนึ่ง ครับนั่นก็คือ Part Time Shift on the Fly แบบไฟฟ้า ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบคุ้นเคยครับที่เราจะเจอได้ใน Ranger ใหม่ กับอีกหนึ่งรูปแบบครับนั่นก็คือ Full Time Four Wheel Drive ที่มาพร้อมเกียร์ Transfer สอง จังหวะ ซึ่ง Ford เรียกมันว่า อี เอ็ม ที ซี ชื่อเต็มๆนะครับ On Demand Two Speed Electromechanical Transfer Case โดยระบบ อี เอ็ม ที ซี นี้จะควบคุมด้วยไฟฟ้า พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกการใช้งานตามสภาพถนนได้ โดยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทั้ง สอง แบบนี้นะครับ จะมีระบบ Diff Lock ที่ล้อคู่หลัง ซึ่งนี้ติดตั้งมาให้เป็นพื้นฐานนะครับ และสามารถลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนติเมตร เช่นเคย โดยการขับขี่ออฟโรดใน Everest ใหม่นี้จะง่ายขึ้น เพราะมีการแสดงภาพผ่านกล้องหน้ารถ พร้อมเส้นกะระยะ อีกทั้งแผงหน้าปัดผู้ขับขี่ จะแสดงข้อมูลการขับขี่ทั้งมุมวงเลี้ยวพวงมาลัย องศา ความเอียงของตัวรถ แสดงครบหมดครับเกี่ยวกับออฟโรด ส่วนใครที่เป็นขาลุยชอบแต่งเติมแล้วแล้วก็ Ford Everest ใหม่ได้ติดตั้งช่องต่อ Up Filter Switch ไว้พ่วงอุปกรณ์ออฟโรดไว้อีกด้วยครับ ข้อที่ สาม ครับ ทรงใหม่ อรรถประโยชน์ครบเครื่อง Ford Everest ใหม่มีการออกแบบเรียกว่ายกเครื่อง แม้ว่าพื้นฐานจะมาจาก Ranger ใหม่ก็ตามนะครับ แต่มีการปรับ detail ให้พรีเมียมมากขึ้น อย่างเช่นกระจังหน้าที่เติมรายละเอียดให้หรูหรายิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบ C-Clamp Matrix แอล อี ดี พร้อมปรับแสงตามการเลี้ยว และระบบลดแสงจ้าเมื่อมีรถสวนทาง ขณะที่ด้านข้างมีการออกแบบให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะแร็กหลังคาที่ได้รับการออกแบบให้รองรับน้ำหนักได้สูงถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ในขณะที่วิ่งรองรับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ดังนั้นขนได้หมดครับ ไม่ว่าจะจักรยาน เรือแคนู หรือแม้กระทั่งเต็นท์บนหลังคารถนั่นเอง ทำไมเราต้องทำเสียงพรีเมียมด้วย ผมไม่ใช่อูสปินไนนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ซึ่งลูกเล่นดังกล่าวได้รับแรงบันดาลใจจาก Ford Mustang นั่นเอง ขณะที่ภายในห้องโดยสารได้เลือกใช้วัสดุที่พรีเมียม และนุ่มสบายมากขึ้น มีการติดตั้ง Ambient Light เสริมบรรยากาศมากขึ้น พร้อมแผงหน้าปัดขนาด แปด หรือ สิบสอง นิ้วแบบ Full แอล ซี ดี ซึ่งอันนี้จะขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยนะครับ พร้อมจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง หรือ สิบสอง นิ้ว ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยเหมือนกัน พร้อมระบบ Sync สี่ สามารถสั่งงานด้วยเสียง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังแสดงภาพรอบคันผ่านกล้อง สาม สามร้อยหกสิบ องศา ทำไมกูต้องทำเหมือนนักข่าวพยากรณ์วะเนี่ย และฟังก์ชันใหม่ครับ นั่นก็คือ Ford Pass อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเช็คสถานะรถยนต์ และสั่งงานได้ในระยะไกลทั้งสตาร์ทรถ ล็อกรถ ปลดล็อกรถ ผ่านสมาร์ทโฟนนั่นเองครับ ส่วนเบาะนั่งนะครับแถวหน้าปรับแบบไฟฟ้าด้านคนขับ สิบ ทิศทาง ด้านผู้โดยสาร แปด ทิศทาง พร้อม Memory Seat ส่วนตัวเบาะนั้นสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ส่วนเบาะแถว สาม พับแบบไฟฟ้า ห้าสิบ ห้าสิบ ที่น่าสนใจก็คือการเข้าออกเบาะแถว สาม รุ่นปัจจุบันอย่างที่หลายคนทราบนะครับลำบากโคตรๆมารุ่นใหม่นี้ได้เลื่อนเบาะแถว สอง ขยับด้านหน้ามากขึ้น เพื่อให้การเข้าออกสะดวกมากขึ้น และได้เสริมช่องชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ทั้ง สาม แถว โดยเฉพาะแถวหลังครับที่จะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ทั้งแบบ Type A และ Type C ให้ใช้อีกด้วยครับ ข้อที่ สี่ ครับ ความปลอดภัยแน่นคันและฉลาดมากขึ้น Ford Everest ใหม่ได้เสริมระบบความปลอดภัยใหม่ อีกทั้งยังได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถ ppv ระบบความปลอดภัยที่ Ford Everest ตัวใหม่นี้ติดตั้งมาให้นั้นถือว่าเพิ่มมากขึ้นครับ โดย Ford เองได้เผย หก ระบบที่ได้ใส่เข้ามานะครับ ซึ่งฟีเจอร์ต่างๆ มีอะไรบ้างล่ะ เราจะเริ่มจากระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่กันก่อนครับ ฟังก์ชันแรกนั่นก็คือ Adaptive Cruise Control ที่ Everest ใหม่นี้ได้ใส่ระบบ Stop and Go นั่นหมายความว่าทุกย่านความเร็วสามารถใช้งาน Adaptive Cruise Control ได้แล้วนะครับ และได้เสริมฟังก์ชันอย่างระบบประคองรถให้อยู่กลางเลน และรักษาระยะห่างอัจฉริยะ ซึ่งสามารถอ่านป้ายจราจร และปรับความเร็วอัตโนมัติตามที่กำหนดได้ ฟังก์ชันต่อไปนั่นก็คือระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ช่องทางผสานกับระบบตรวจจับขอบถนน ซึ่งภาษาอังกฤษมันอ่านว่า Lane Keeping System with Road Edge Detection ชื่อยาวอีกแล้วนะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับเวลาวิ่งบนถนนชนบทนั่นเอง ฟังก์ชันต่อไปครับ ระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงปะทะ อันนี้จะใช้เรดาร์และกล้องตรวจจับรถที่ขับด้วยความเร็วต่ำหรือหยุดนิ่งด้านหน้า เมื่อตรวจจับได้จะส่งแรงช่วยให้ผู้ขับขี่บังคับพวงมาลัย หลบเพื่อลดความเสี่ยงจากการชน ฟังก์ชันต่อไปครับ ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลัง อันนี้จะเตือนเมื่อมีมอเตอร์ไซค์คนเดินถนน หรือรถวิ่งผ่านด้านหลัง ระบบจะเบรกโดยอัตโนมัติ และมีเสียงเตือนเพื่อป้องกันการชนได้ทันที อีกหนึ่งระบบครับนั่นก็คือระบบป้องกันการชน เพื่อป้องกันการชนบริเวณทางแยก ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยทาง Ford เรียกมันว่า Pre-Collision Assist with Intersection Functionality ครับ อันนี้จะช่วยเบรกขณะกำลังเลี้ยวรถผ่านทางที่มีรถวิ่งสวน ซึ่งจะทำงานเมื่อระบบประเมินว่าอาจเกิดการชนได้นั่นเองครับ ส่วนใครที่ชอบลากของใหญ่ไม่ว่าจะบ้าน Airstream หรือเรือขนาดใหญ่ Ford Everest ใหม่ยังได้เพิ่มระบบเตือนมุมอับ ครอบคลุมส่วนต่อพ่วง ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า Blind Spot Information System with Trailer Coverage ครับ อันนี้จะเตือนมุมอับเมื่อคุณมีส่วนต่อพ่วงที่ต่อจากท้ายรถนะครับ แต่ทีนี้จะบอกไว้ก่อนว่าระบบนี้จะรองรับเทรลเลอร์ที่มีความกว้างสูงสุด สองจุดสี่ เมตร และยาว สิบ เมตร และคุณจะต้องสร้างโปรไฟล์ของรถพ่วงใน SYNC เพื่อรองรับระบบนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติหรือ Active Parking Assist เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ครับ ที่มาพร้อมความสามารถใหม่อย่างระบบ นำรถออกจากที่จอดแบบขนาบ ส่วนระบบความปลอดภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ Ford ก็ได้ติดตั้งถุงลมนิรภัยมากที่สุดในคลาสนั่นก็คือ เก้า ตำแหน่งครับ โห เยอะมากๆนะครับ เก้า ตำแหน่งในที่นี้มีอะไรบ้าง ด้านหน้า สอง จุด ตรงหัวเข่าด้านหน้า สอง จุด ด้านข้าง สอง จุด ม่านนิรภัย สอง จุด ซึ่งม่านนิรภัยนั้นครอบคลุมไปทั้ง สาม แถวเบาะ และนี่เป็นครั้งแรกที่ติดตั้งถุงลมนิรภัยระหว่างผู้ขับขี่ และผู้โดยสารตอนหน้า เพื่อป้องกันการปะทะจากการชนด้านข้างนั่นเอง ถือว่าระบบความปลอดภัยรอบนี้จัดมันแน่นคันมากๆครับสำหรับ Ford Everest ใหม่นะครับ มีให้เลือก สาม รุ่นย่อย เริ่มต้นด้วย Sport Titanium Plus และ Platinum ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นสูงสุดครับ ส่วนรายละเอียดในเรื่องของออปชันและขุมพลังนั้นต้องบอกแบบนี้ว่าแต่ละประเทศมีการจัดแตกต่างกันออกไป ฉะนั้นใครที่รอสเปคไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขุมพลังและอุปกรณ์ต่างๆ อดใจรอครับ ภายในปีนี้เราได้โยนโฉมและสัมผัสคันจริงกันอย่างแน่นอน ส่วนการลองขับนั้นหากเราได้รับเชิญจากทาง Ford Thailand เมื่อไหร่ เราจะรีบนำเสนอทันทีครับ และนี่คือการสรุป สี่ เรื่องใหม่ใน Next Gen Everest ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของ Carsideteam ครับ